มือที่ปล่อยก็ไม่เจ็บ ส่วนมือที่เจ็บเพราะไม่ปล่อย แต่ถ้าหากว่าถูกดีดบ่อยๆ มันก็เจ็บไม่น้อยเหมือนกันนะโยม ก็เดินมาเจอยางวงตรงนี้ข้างๆโบสถ์พอดี ก็เลยนั่งพิจารณาว่าจริงสินะ ถ้าหากว่าคนที่ปล่อยเขาก็ไม่เจ็บ ส่วนคนที่เก็บ เก็บเรื่องของที่ว่าคนนั้นต้องเป็นของฉัน สิ่งนั้นต้องเป็นของฉัน เหตุการณ์นั้นต้องเป็นของฉัน ฉันคือเจ้าของทั้งจักรวาล ฉันต้องได้ และพอไม่ได้ดังใจขึ้นมา ยางวงเหล่านี้โยมมันก็กลับมาดีด มันจะมีสักกี่วงในโลกนี้ล่ะ เรื่องของสามี เรื่องของเงินทอง เรื่องของยศตำแหน่ง เรื่องของลูกที่เลี้ยงมาแล้วต้องได้ดังใจแม่สิลูก เรื่องของเพื่อนฝูง ฉันดีกับคุณ คุณต้องดีกับฉันสิมันก็เลยกลายมีเรื่องดีดตั้งหลายเรื่องนะเนี่ยในชีวิตเนี่ย เพราะไม่ยอมปล่อยแล้วเก็บไว้อีลุงตุงนางแบบนี้ มันก็เป็นทุกข์มากนะ ฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยโยม เรื่องนี้จริงๆใช้ได้กับทุกเรื่องในโลกเลยนะ จริงๆแล้วพระพุทธเจ้าสอนให้ปล่อยวาง มีอะไรมากระทบเพียงแค่รู้ อย่าว่าแต่บุคคล แม้แต่เดินไปสะดุดธรณีประตู หรือว่าเดินไปสะดุดอะไรของแหลมๆคมๆ มันสะดุดผ่านไปแล้ว ยังมานั่งอืมมึง ก็ยังโมโหกับตัวเอง ยังโมโหกับเท้าตัวเองที่ไปสะดุดคือแค่นี้มันก็เป็นทุกข์แล้ว